เรียกว่าเก่งเกินวัยจริงๆครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับล่าสุดแข่งขันนัดชิงกับอินโดนีเซียก็ชนะไปแบบสนุกโคตรมันเลยครับสำหรับสาวไทยเราก็ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตในเกมนี้นะครับเซตแรกเนี่ยชนะไป ยี่สิบห้า สิบเก้า ครับถือว่าอินโดก็มาดีนะครับคือมีรูปแบบ pattern การเล่นที่น่ากลัวเหมือนกันสำหรับอินโดแต่ว่ามีความผิดพลาดค่อนข้างจะบ่อยส่วนเซตที่สองครับก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วเซตที่สามเนี่ยแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนคืออินโดก็มาชนะเราได้เหมือนกัน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แล้วก็ทำให้สาวไทยเราเนี่ยเสียเซตแรกของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับโอ้โหน่าเสียดายมากถ้าเกิดว่าเราชนะ สามศูนย์ เราจะเป็นแชมป์แบบไม่เสียเซตเลยและอีกเซตหนึ่งครับเซตที่สี่เราก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คือช่วงท้ายเนี่ยอินโดก็เริ่มไม่เอาแล้วครับสาวไทยเราก็เริ่มบทขยี้แบบว่าสู้ไม่ค่อยได้เลยครับสำหรับช่วงท้ายในเซตที่สี่ซึ่งการเป็นแชมป์ครั้งนี้ครับก่อนหน้านี้ที่จะแข่งนัดชิงสาวไทยเราก็ชนะมาห้าเกมรวดโดยที่ไม่เสียเซตเลยและเราก็เคยเจอกับอินโดมาแล้วครั้งหนึ่งครับที่เราชนะไป สามศูนย์ แต่ว่ารอบนี้อินโดพัฒนาขึ้นครับได้เซตเราไปหนึ่งเซตเราชนะ สามหนึ่ง เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดสุดมันเลยสำหรับเกมนี้ซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์บางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมไปรับชมกันเหมือนเดิมครับต้องบอกว่ามันจริงๆครับอินโดเขาก็ไม่ได้มาแบบไก่กานะครับเล่นดีมากมีตัวตีหัวเสาชัดเจนมีตัวรับ defense ชัดเจนคือเขาก็เล่นดีแหละแต่ความผิดพลาดอาจจะเยอะส่วนไทยเราเหมือนประสบการณ์มากกว่าครับยืนระยะได้ดีกว่าและก็มีรูปแบบการเล่นที่เหนือกว่าอินโดนีเซีย มาเริ่มกันที่จังหวะนี้ครับสันติได้เสิร์ฟครับตอนนี้เนี่ยไปเซตที่สี่นะครับเรานำอยู่สองต่อหนึ่งคะแนนแล้วเสิร์ฟไม่ข้ามครับสันติเป็นผู้เล่นที่สำคัญของเขาเลยนะครับตีหัวเสาเนี่ยแรงมาก แล้วก็มีเกมรับที่ดีครับรับบอลแรกก็ดีสำหรับสันตินะครับ แล้วไทยเราขึ้นนำ สามหนึ่ง ครับตอนนี้แล้วก็เป็นศศิธรที่จะได้เสิร์ฟ สำหรับแต้มต่อไปจังหวะนี้ศศิธรตั้งท่าแล้วเสิร์ฟมาแล้วดีด้วยโอ้โหบอลแรกดูครับอินโดรับบอลแรกดีมากครับแล้ว โอ้โหหัวเสาเขาตีก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับมีลูกหนักให้เรารับยากอยู่และดูอีกหนึ่งจังหวะครับมี pattern อยู่แล้วครับโอ้โห เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลยครับในอนาคตตีน่าครับก็ตีดีเหมือนกันซานติกับตีน่าเนี่ยถือว่าเป็นคนสำคัญของอินโดมากๆครับถ้าขาดไปเกมรุกอาจจะไม่ดุดันนะครับแต่พออยู่ในสนามเกมรุกดุดันมากครับทำเอาสาวไทยเราอายุสิบแปดก็ใจหายใจคว่ำกันเลยครับเพราะว่าอินโดมาพร้อมจริงๆสำหรับเกมนี้ ได้เซตจากเราไปด้วยนะครับ ตอนนี้เขาไล่มาเป็น สามสอง ครับแล้วจะได้เสิร์ฟเป็นเราที่ได้เล่นเกมรุกบ้างแหละครับแล้วตีจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยครับ defense ดีมากครับแล้วดูครับซานติ โอ้โห เนี่ยแคปหมูก็พยายามครับแต่มันไม่ทันครับ แต่จากที่ดูนะครับการเคลื่อนที่ความคล่องตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นอินโดที่คล่องตัวกว่าเพราะแต่ละคนเนี่ยรูปร่างดีเลยครับ แต่ว่าไทยเราก็จะเน้นลูกหนักในการตีแล้วก็ รูปแบบการเข้าทำนะครับที่หลากหลาย ทำให้เราชนะไปในเกมนี้ และอินโดจะได้เสิร์ฟครับแป๊บเดียวครับเขาตีเสมอสามต่อสาม เป็นเกมที่หืดจับเหมือนกัน อินโดจะได้เสิร์ฟครับ แล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาแล้วครับยกขึ้นมาแล้วฟาดหัวเสาเป็นแต้มสักทีครับโอ้โหต้องแบบนี้ครับ บล็อกอยู่ต่อหน้าครับแต่ว่าตีทะลุไปเลย สุดยอดครับศศิการ อืม ก็บล็อกได้แล้วนะครับอินโดแต่บอลมัน ฉลับไปลงข้างล่างครับแล้วดูอีกหนึ่งจังหวะหัวเสาตีหน้าอีกแล้วโอ้โหแต่ว่าจังนี้เรารังยับดับได้ โอ้โห พูดผิดพูดถูกเลยครับแอดแล้วยกมาหัวเสาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหตีหน้าครับ โอ้โหดมากๆครับตีหน้าจังหวะนี้ ไม่น่าเชื่อครับ แล้วตีหนักตีแรงพอๆกับไทยเลยนะ เนี่ยครับ คืออนาคตน่ากลัวแน่นอนสำหรับอินโดชุดนี้ น่าจะ เจอกับไทยเราอยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับ อาจจะเจอกันทุกรายการก็ได้สำหรับรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี ดูครับจังหวะนี้แคปหมูรับมาแล้วโอ้โหบอลไหลหลังสวยมากครับ นี่ครับเรามีรูปแบบแบบนี้ครับแต่อินโดไม่ค่อยเห็นนะครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยเรามีหลากหลายครับทั้งบอลเร็วบอลสั้นสามเมตรกลางก็มีแล้วก็บอลหัวเสาที่อันตรายของเราและอีกจุดเด่นหนึ่งคือบอลเร็วครับที่ในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ยเห็นน้อยมากที่เล่นบอลเร็วครับ ดูอีกหนึ่งจังหวะครับเราเสิร์ฟมาแล้วรับบอลแรกไม่ดีครับต้องโอ้โหดูครับสามเมตรกลางก็มีนะครับ อืมซานติตีแล้วเราบ้างครับสุภาวดีครับต้องแบบนี้ครับ ต้องตีลูกหนักข่มไว้ครับไทยเรา โอ้โห วงสวิงสวยมากครับ สำหรับสุภาวดีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร แล้วตีหนักตีแรงครับ และดูครับจังหวะนี้รับบอลแรกไม่ดีแล้วแต้มเป็นของเราไหมสุภาวดีหยดหยอดเรียบร้อยครับโอ้โห ฉลาดมากครับจังหวะนี้ คือจังหวะมันตีไม่ได้แล้วนะครับแต่สุดท้ายเราก็บล็อกได้สำเร็จ นำห่างแล้วครับไทยเราสิบต่อสี่ โอ้โห นี่ครับตีหน้าก็ต้องกระตุ้นเพื่อนเลยครับใจเย็นๆ เพราะไทยเรานำห่างเหลือเกินครับสิบต่อสี่เอาแล้วครับเป็นจังหวะเราที่ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับเสิร์ฟมาแล้วบอลแรกถือว่าเข้าจุดเลยแล้วบอลเร็วของเขาครับโอ้โหอินโดก็มีบอลเร็วนะครับ แม่ประมาทไม่ได้เหมือนกันแล้วยกมาสามเมตรกลางครับซันติโอ้ยโหดเอาเรื่องครับแล้วดูครับโอ้โหเรายังทำอะไรไม่ได้ครับต้องฟรีบอลไปแล้วสามเมตรกลางอีกแล้วครับซันติโอ้โหเรายัง defense ออกมาได้แล้วโอ้ขึ้นหน้าเน็ตเรียบร้อยครับโอ้โหเกาหัวเลยครับซันติ ฟาดไปสองครั้งครับกินไทยเราไม่ได้ แม่ยอดเยี่ยมครับเกม defense ไทยเราคือเราเหมือนมีประสบการณ์มากกว่าแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โห แม่ฟาดสองครั้งไม่ได้แล้วครั้งนี้ ทะลุบล็อกไปเลยครับซานติ นี่ครับเล่นเหมือนไม่ใช่สิบแปดนะครับคือเล่นดีมาก สำหรับซานติของอินโดนีเซีย ฟาดไปแบบทั้งเร็วทั้งแรงครับแล้วก็คล่องตัวด้วย อาจจะคล่องกว่าน้องสุภาวดีเลยก็ว่าได้ และดูหนึ่งจังหวะครับอินโดได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาจังหวะนี้เรา under มาแล้วหัวเสาหยดหยอดครับ โอ้โหต้องแก้ครับเป็นบอลแก้แล้วดูอินโดครับซานติอีกแล้วแต่ว่าจังหวะนี้ตีออกไปครับ เอาละครับเป็นแต้มของเราครับสิบห้าต่อเก้า เออขึ้นนำแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อยครับ โอ้โหอินโดก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของรูปแบบครับที่เราชนะได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเรื่องของความสามารถอินโดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับเราเองก็สูสีกับเขา แล้วจังหวะนี้สุภาวดีครับเสิร์ฟแรงๆครับดีครับบอลแรกไม่เข้าจุดเท่าไหร่แต่เขาต้องแก้หยดหยอดแล้วไม่ลงครับ โอ้โหสลับตำแหน่งแล้วครับตอนนี้ใช้ตีน่าไปยืนหัวเสาฝั่งซ้าย แต่ว่าทำได้ไม่ดีพอครับเหมือนเจ้าตัวจะถนัดฝั่งขวาด้วย เนี่ยต้องคุยกันหน่อยครับจังหวะนี้ เอาละเป็นฝั่งไทยเราที่ได้เสิร์ฟครับแต้มนำอยู่สิบหกต่อเก้านะครับตอนนี้ เป็นสุภาวดีครับที่ยังได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ดูครับสุภาวดีโยนมาแล้วเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟเหมือนอรุมาเลยแรงมากแล้วหัวเสาโอ้โหเราชนะได้ครับศศิธรครับคนนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ เนี่ยเล่นดีมากครับ อารมณ์ขันด้วย โอ้ขึ้นหน้าเน็ตจังหวะเมื่อกี้ทำสวยเลยครับ ถึงบอลก่อนผู้เล่นของอินโดนีเซีย ได้เสิร์ฟสามลูกติดๆครับสำหรับน้องสุภาวดี อินโดตั้งท่ารับนะครับแล้วเสิร์ฟมาอีกครั้งแล้วโอ้โหจังหวะนี้ ไม่ข้ามครับน่าเสียดายครับจังหวะนี้ แต่ไม่เป็นไรครับแต้มเรานำนำอยู่เจ็ดแต้มนะครับสิบเจ็ดต่อสิบ แล้วก็เป็นซาติครับ ตัวตึงของอินโดครับที่จะได้เสิร์ฟ อืมรูปร่างเขาดีมากนะครับ แล้วเสิร์ฟจังหวะนี้อ้าวเรารับบอลแรกดีมากเข้าจุดด้วยโอ้โหไม่ได้ครับโอ้ยตีไม่ได้แล้วซานติสาบเมตรกลางหยอดไม่ลงครับ โอ้โห ฝืนธรรมชาติเกินไปครับเมื่อกี้ ตีเบาไปด้วยครับซานติ ยิ้มเลยครับเจ้าตัว โอ้ไทยเราพลาดให้แล้วนะครับจังหวะไม่ได้ เอาละก็ยังเป็นแต้มของเราครับเซ็งเลยครับน้องๆอินโดแล้วเสิร์ฟมาสวยมากครับโอ้โหบอลแรกเกือบเสียแล้วโอ้โหเขาฟาด โอ้ต้องยอมครับต้องยอม ทำได้เยี่ยมเลยครับจังหวะนี้ โค้ชอินโดนีเซียก็ถือว่า ร่างรูปแบบการทำทีมได้เข้าตาเลยนะครับสู้กับทีมไทยเราอย่างสูสีถึงแม้ว่าพอยืนระยะไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะยืนระยะดีกว่า มาตรฐานเราก็น่าจะดีกว่าอินโดด้วยนะครับ เป็นฝั่งอินโดจะได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาแล้วบอลแรกเราไม่เข้าจุดเลยครับต้องแก้ครับสุภาวดีฟรีบอลมาครับแล้วดูครับหัวเสาฝั่งขวาโอ้โหฟาด โอ้ตีน่าเนี่ยน่าสนใจครับการเล่น แล้วตีไปแบบเหมือนจะออกแต่ไม่ออกครับลงท้ายขอดท้ายเส้นเลย ยอดเยี่ยมครับจังหวะนี้ ไล่มาเลยครับอินโด สิบสองต่อสิบแปด อือหือแล้วเราก็พยายามเปลี่ยนตัวแก้นะครับ เพราะตอนนี้อินโดแต้มเริ่มที่จะไหลแล้วครับ แล้วเขาจะได้เสิร์ฟอีกครั้งครับ อินโดนีเซีย เสิร์ฟมาบอลแรกเรายังได้อยู่ครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้จังหวะนี้ตีเรียบร้อยครับ สวยงามครับจังหวะนี้ สิบเก้าต่อสิบสอง ครับ อือหือก็ทำได้เยี่ยมนะครับศศิการ เนี่ยผู้เล่นอินโดก็ยังแบบหน้าจ่อยไปเลยนะครับ อีกจังหวะหนึ่งครับเราจะได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาจังหวะนี้อินโดบอลแรกโอ้โหไม่เข้าเลยครับ แล้วโอ้โหดูครับ แม่ แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากครับ ไม่รู้ว่าแก้ไขหรือเปล่านะ แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ under ไปแล้วให้ ตัวตีอีกฝั่งฟาดเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ การแก้ไขสถานการณ์ของอินโด แล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะครับ อินโดได้เสิร์ฟ แล้วเขาเสิร์ฟมาสุภาวดีรับบอลแรกดีมาก แล้วหัวเสาเราฟาดไม่ได้ครับซานติรับได้ แล้วสามเมตรกลางครับรับเองตีเองครับ โอ้โห อย่างที่เฮดบอกครับ เป็นเรื่องคนสำคัญจริงๆครับ แล้วก็เป็นหัวใจของอินโดนีเซียชุดนี้เลย สำหรับซานตินะครับ ตีเหมือนผู้ใหญ่เลยครับ ตีจังหวะนี้จะเป็นบททดสอบของน้องๆสาวไทยเรา กับการเจอทีมที่สูสีครับ ว่าเราจะรักษาสถานการณ์ความได้เปรียบได้หรือเปล่า ตอนนี้อินโดไล่มาครับ สิบสี่ต่อยี่สิบ แต่แต้มก็ยังห่างอยู่ถึงหกแต้มนะครับ เราก็ไม่กดดันเท่าไหร่ ดูครับจังหวะนี้ เป็น จะได้เสิร์ฟครับ อินโดหยดหยอดมาเอาละบอลแรกเข้าจุดแล้วโอ้โหเซตเตอร์จะเล่นสองจังหวะ ไม่ได้ครับ ไหลหลังไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าใจกัน โอ้โห ตอนนี้ สิบห้ายี่สิบ ครับ อินโดไล่มาแล้วครับ แล้วก็จะเป็นตีน่าครับ จะได้เสิร์ฟอีกครั้ง เมื่อกี้นี้ก็ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ เสิร์ฟลงไปตรงกลาง และเป็นจุดที่เกรงใจกันด้วย แต่ว่าโชคดีที่เรายังรับได้เนี่ยแหละครับ เสิร์ฟตรงกลางครับทำให้มันรับยากครับ โอ้โห เสิร์ฟสวยมากครับตีน่า แล้วจุดลงเนี่ยมันเป๊ะพอดีเลยครับ เนี่ย อีกครั้งหนึ่งครับ เขาจะได้เสิร์ฟ แล้วเสิร์ฟมาอีกแล้วครับ ดูครับ โอ้โห ลูกเสิร์ฟ เนี่ย อีกแล้วครับ แต่ว่าเป็นแต้มของเรานะครับ เป็นการฟาวตาข่ายสำหรับอินโดนีเซีย โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลยครับ ยังดีที่เราได้แต้มนะ แล้วเสิร์ฟดีมากครับคนเมื่อกี้ อย่างตีน่าเนี่ย เสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยม เรายังขึ้นนำอยู่ครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สำหรับเกมนี้นะครับ แล้วเป็นไทยเราที่ได้เสิร์ฟด้วยครับ เสิร์ฟมาดี ดีแบบนี้ของชอบเลยไหม โอ้โห ทำหมูหกครับ อินโด แม่จังหวะง่ายๆครับ แต่ว่าเซตล้นเน็ตไป โอ้โห หมูหกแบบอร่อยอร่อยสำหรับไทยเราเลยครับแจกแต้มมาเป็น ยี่สิบสองต่อสิบหก อีกสามคะแนนเท่านั้นครับเราจะคว้าแชมป์เดี๋ยวที่เสียเป็นแค่หนึ่งเซต เออพูดถึงเรื่องนี้ก็น่าเสียดายครับที่เราเสียไปเซตนี้ไม่งั้นเราจะแบบได้แชมป์แบบสวยงามเลย แต่อันนี้ก็สวยแล้วครับดูครับจังหวะนี้บอลแรกไม่ดีแล้วต้องคืนคนเดิมเลยครับแล้วโห อ้าวเรายังแก้มาได้ครับ เอาละครับอินโดอีกครั้ง under มาฟาดจังหวะนี้เรายัง defense ได้ defense แบบนี้สุภาวดีครับต้องแก้มาก่อนฟรีบอลมาแล้วบอลเร็วเขาครับติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งแล้วหัวเสาหยอดจังหวะนี้ไม่ได้อีกครับโอ้โหแดนนี่กันนานเลยแล้วโอ้โหไม่ได้เอาละเป็นฝั่งของเราดูซิว่าจะเป็นใครสุภาวดีครับโอ้โห ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกครับแล้วซันติไม่ข้ามครับโอ้โหเสียดายเลยครับอินโด กุมขมับเลยครับแบบนี้ แรนดี้กันนานนะครับสุดท้ายก็เป็นไทยเราที่สามารถคว้าแต้มนี้มาได้ ยากเลยครับกว่าจะได้แต่ละแต้ม จะได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับเสิร์ฟมาสวยมากแล้วบอลแรกไม่ดีด้วยดูครับต้องตีแก้แต่ว่าไม่แก้ครับตีไปเลย แล้วจังหวะนี้สุภาวดีครับไม่แก้ใช่ไหมต้องโดนครับโอ้โห กลางปีกเลยครับคือตีสวยจริงๆจังหวะนี้ ดูครับออสเตรเลีย เนี่ย ก็เข้ามาชมเหมือนกันนะครับ ทุกทีมนะครับเข้ามาชมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมชิงจะต้องมอบรางวัลกันนะครับหลังจบเกม ก็แข่งต่อหน้าผู้เล่นหลายๆชาติเลย อีกจังหวะหนึ่งครับไทยเสิร์ฟมาเสิร์ฟดี อ้าวต้องแก้แล้วแก้มาจังหวะนี้เอาละเป็นฝั่งสุภาวดีอีกแล้วครับโอ้โหได้ไหมจังหวะนี้ โอ้โหเป็นอินโดที่ได้แต้มนี้นะครับแต่ว่าเราก็ยังขึ้นแท่นอยู่ครับยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด ดูครับอินโดเสิร์ฟแรงๆเสิร์ฟแรงๆมาไม่ข้ามครับจบเกมเลยครับแล้วก็เป็นไทยเราสาวน้อยวัยสิบแปดครับเด็กไทยสายยุโรปที่สามารถคว้าแชมป์ปรินเซสคัพในครั้งนี้มาครองได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับเอาชนะอินโดได้สามต่อหนึ่งเซตเป็นการคว้าแชมป์โดยที่ไม่แพ้ใครเลยและก็เสียมาแค่หนึ่งเซตเท่านั้นถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนซึ่งยังไงก็รอติดตามกันต่อครับอีกรายการหนึ่งก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียรอติดตามน้องๆได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการนำเสนอไฮไลท์และก็การพากย์มันๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่นคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย